เมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลก เรื่องราวของเคนซาบุโร่ชายวัย 52 ปีที่ทำงานราชการอยู่ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้ช่วยเหลือเด็กจากอุบัติเหตุรถชนเข้าทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าในจังหวะแห่งความเป็นและความตายนั่นเอง เคนซาบุโร่นั้นได้เกิดใหม่เป็นหนึ่งในตัวละครเกมจีบสาวที่มีชื่อว่าโรงเรียนมนตรา Love and Beast หนึ่งในเกมที่ลูกสาวของเขาเคยเล่นโชว์ให้เขาอยู่ และเขาก็ได้เกิดใหม่เป็นหนึ่งในตัวละครในเกมนี้ นั่นคือตัวละครที่มีชื่อว่าเกรซโอเว่นซึ่งเป็นนางร้ายในเกมนี้จากนิสัยอันแข็งกร้าและทิฏฐิสูงทำให้ไม่เป็นที่ชื่นชอบในโลกแห่งนี้ แต่การที่เคนโซโบโร่นั้นได้มาอยู่ในร่างของเกรซโอเว่นนั้นจะทำให้เรื่องราวและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลจากตัวละครที่หลายคนไม่ชื่นชอบกลายเป็นตัวละครที่ได้รับความชื่นชอบ และได้รับการนับถือเยอะแยะมากมาย แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว และหลายสิ่งหลายอย่างที่จะนำพาไปสู่ถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวไปตลอดกาลและเรื่องราวนี้เคนโซโบโรหรือเกสโอเว่นนั้นจะนำพาไปเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของเมื่อตาลุงเกิดใหม่ เป็นนางร้ายในต่างโลกนะครับ